อืม
เพราะรุ่นเนี้ยรุ่นนี้ที่ตลาดขายเขาอยู่ อยู่ประมาณสามไง
สามสามสามแปด สามกว่าขึ้นอ่ะ
สามนิดๆอ่ะ
ใช่ครับตัวนี้อยู่สามนิด
ผมก็เลยรู้ว่าอารู้ว่าขายขายเข้ามันก็ต้องถูกกว่าอยู่แล้วไง
ๆใช่ใช่ครับเข้าใจอยู่
ก็เลยกะว่ายักสองสองห้าเนี่ยกำลังรับได้
อืมแต่รถมันก็ไม่ได้ ใช้งานหนักเนาะ
มันไม่ได้ช้ำมันไม่ได้ใช้งานหนักคือ
รถไม่ช้ำรถน่าใช้อยู่แล้วเนี่ย
โชคเชิกอะไรก็ยังปกติครับ
ครับผม ก็มีนิดหน่อยปกติรถใช้ก็มีนิดหน่อยแหละ
อืม
ไฟก็ยังสวยโอเค
คือไปแค่แค่
เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังเสียงก่อนฟังเสียงสตาร์ทหน่อย ฟังเสียงสตาร์ทนิดนึงครับ โอ้อากาศร้อนมากเลยตอนนี้ นี่ครับ บี ที ห้าสิบ เสียง เสียงเงียบครับเงียบมากเลยครับเสียงเงียบ
เสียงยังเงียบยังปกติ
เงียบเงียบเสียงใช้ได้เลยเงียบอยู่ โอเค สภาพโดยรวม
โดยปกติไม่
มีข้างหน้านิดนึง
หนึ่งแค่นั้นเอง
ครับผม
เคยเคยไปอีกอุด อี ซี ยู มารอบนึง
อ๋อ
แล้วมันไม่มันไม่ work
อืม
ก็เลยถอดออกไปแล้ว
เขาก็แนะนำให้อุด อี ซี ยู แหละแต่ว่ามันไม่ค่อย work อย่างว่าแหละ
อ่า พอพอไปอุด อี ซี ยู มามันก็ รู้สึกว่าอัตราเร่งมันไม่ต่างกันแล้วก็ เหมือนมันหน่วงเครื่อง
ใช่
พอเหยียบอ่ะพอเหยียบ ไอ้ตัวนี้มันเหมือนมีเทอร์โบเขาเรียกอะไรนะ
เทอร์โบแปรผัน
เทอร์โบแปรผันใช่
ครับ
แล้วพออัตราพอไปอุด อี ซี ยู รู้สึกมันจังหวะการเหยียบมันต่ำมันหายไปก็เลยไปเอาถอดออก
มันหายไป ก็เหมือนเดิมเลยตอนนี้ใช่ไหม
ก็เหมือนเดิมปกติ
ครับผม เสียงเงียบเสียงเงียบครับอืมได้อยู่ ในห้องเครื่องเดี๋ยวนะผมนั่งอยู่ในห้องเครื่องดูแป๊บนึง ห้องเครื่องเป็นไง ห้องเครื่อง อืมได้ยินแต่เสียงลมพัด ของแอร์ครับห้องเครื่องโอเค ครับ โดยรวมโอเคครับผม อ่า โอเคมีจอมี เครื่องเสียง ใช้ได้ เป็นเกียร์กระปุกครับหรือเกียร์แมนนวล โอเควางเลยครับ เขาเรียกสีอะไรนะเนี่ยสี metallic
สีเทา
สีเทา ร้อนเนาะเนี่ย <laughs> ทำงานตากแดดอย่างกับ
ปกติ ปกติครับ
ชาวไร่ชาวนาเลยเนี่ยร้อนเลยบ้านเราเนี่ยสมุทรปราการเนี่ย อ่า สภาพก็ สวยครับรถปี หนึ่งสามเนาะ
หนึ่งสาม
หนึ่งสามครับ มาสด้า บี ที ห้าสิบ Pro รุ่นรุ่นนี้รุ่นท็อปใช่ไหมครับ
ฮะ
รุ่นท็อปไหมตัวเนี้ย
ไม่ท็อปไม่ท็อป
ไม่ท็อปนะรุ่นนี้
ไม่ท็อปแต่ว่าเป็นเป็นเขาเรียกอะไรนะตัวเตี้ยท็อปตัวเตี้ย
ท็อปตัวเตี้ย โอเค
ตัวเตี้ยที่ไม่ใช่ออโต้นะเกียร์กระปุกท็อปอ่ะ
ครับ ไม่ใช่เกียร์ออโต้ไม่ใช่ท็อป
เพราะปีหนึ่งสามมันยังไม่ดี ตัวออโต้มันยังไม่ค่อยดี
อ่าครับผม โอเค ครับ